อ๋อ ตรงจุดนี้ผมมาดูสถานที่ที่ว่าจะมากางเต็นท์นะทุกคนนะ มันจะมีอ่าเหมือนกับเป็นโกดังล้างๆอยู่ตรงนี้จุดหนึ่งอะ แล้วคราวนี้ผมเหลือบไปเห็น มีแม่หมาแล้วก็มีลูกหมาวิ่งตามออกมา อู้น่ารัก ผมไปดูดีกว่า น่าจะเป็นหมาจรอ่ะแล้วก็ มีลูกเป็นคอกเลยทุกคน มอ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  ได้ยินเสียงลูกหมาด้วย เห็นลูกหมาอยู่สองสามตัวนะ สวัสดีจ้า ดีจ้าลูก มาเร็วมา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  มามุกมา มาเร็ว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  ฮะอ๋อลูกมา เดี๋ยวได้เอาข้าวมาให้ลูก อืม ไม่ต้องกลัวนะลูกนะอืม อ่าได้รู้ได้รู้เดี๋ยวเอาอาหารมาให้ นะลูกนะมามานี่มานี่มานี่ มีกี่ตัว ไปไปดูดิลูกไปไปดูดิลูกมีกี่ตัว ขออนุญาตนะลูกนะ ป้าป๋าป้าป๋ารักรักหมา นะลูกโอ้น่ารัก หนึ่งสองสามสี่ <laughs> มีกี่ตัวลูกสี่ตัวลูกมา อ่าลูกนะมาเร็ว มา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 เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้ลูก นะลูกนะ อืม นะ อ่าอ่าอ่ารู้ละรู้ละรู้แล้วว่ามีอยู่ตรงเนี้ย อืม มีกี่ตัวลูกสี่ห้า อืม ห้าตัวเหรอ ตัวผู้กี่ตัว ตัวเมียกี่ตัว เดี๋ยวพ่อดูดิ มีกุ๊กกูหรือเป็กโอ้เป็กโอ้มีเป็กด้วย <laughs> อ่า แต่พ่ออาหารมาให้นะพ่ออาจจะรับเลี้ยงสักตัวนะลูกนะ อ่ารู้ละรู้ละคราวนี้ นี่ โอเคนะลูกนะ อืม อืมเอาลูกกลับเอาลูกกลับก่อน เดี๋ยวพ่อเอาอาหารมาให้นะลูกนะ อ่าพ่อรู้ละ พอเดินดูสถานที่หน่อยได้ไหมเนี่ย เผื่อมีมีอีก โอ้ นี่ลูกก็เดินอยู่ดีๆแล้วกันเพราะว่า รกน่าดูเลย อะไรวะเขียนอะไรไม่รู้อยู่ตรงหน้านั้น น่ากลัวเชียว กิน มึง หากินมึง ฮัลโหล มีลักษณะเหมือนหิ้งพระอยู่ตรงนั้นด้วย แค่มีเป็นพื้นกระจกนะ ยายครับ ไม่กล้าเดินเข้าไปเยอะทุกคน พื้นมันอาจจะพัง โอ้ เป็นกระจก น่าจะเป็นที่พักคนงานก่อสร้างแหละ นั่งแกะกันสนุกอีกแล้ว ต้นเนี้ยเยอะมากเลยนะในเกาะเขาบอก ใส่กางเกงแบบกัปตันเนี่ยรู้สึกว่าลำบากในการ แกะมากโอ้มีท่อน้ำด้วย ตรงนี้อาจจะเป็นสวน มีเครื่องรีดน้ำยางอยู่ตรงนั้นถ้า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 ไม่ผิดนะแต่ผมว่าน่าใช่อะ สถานที่แบบเนี้ย ผมเคยเจอดีมาแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหดู เหมือนจะไม่มีอะไรนะทุกคน แต่พอไปจับแตะต้องของภายในบ้านเท่านั้นแหละ ถึงขั้นต้องไปบวชเลยอะ แต่กว่าจะไปบวชเนี่ยก็เจอเหตุการณ์แบบสุดระทึกเป็นเดือนๆเหมือนกันนะ คือผม เจอบางสิ่งบางอย่างทุกคนที่เป็นสิ่งลี้ลับแบบ original เลยแล้วก็เป็นประเภทแบบขั้นสูงด้วยนะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะ ปกป้องตัวเองได้เลยในช่วงเวลานั้นนะ คือบุญบารมีเนี่ยไม่พอ ก็เลยจะต้องไปบวช อันนี้ใช้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะทุกคนนะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเลย แต่ผมเจอลักษณะเป็น ผีที่ ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเดี๋ยวผมค่อยอธิบายผมจะไม่พูดชื่อ โอ้โหลูกตกใจหมดเลย เดี๋ยวผมผมจะไม่เข้าไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเอาอาหารมาให้น้องก่อนแล้วค่อยมาสำรวจถ่าย ให้มันชัดๆนะข้างในหลังนะเพราะว่า เดี๋ยวน้องเขาจะกดดันเพราะลูกเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย เดี๋ยวผมจะไปบอกว่ามันเป็นผีอะไรนะครับให้ฟัง เดี๋ยวมานะลูกนะ อ่าเดี๋ยวพ่อมานะลูกนะอ่าเจ้าดำเจ้าหมี เสียดายพ่อไม่มีสถานที่ไม่งั้นเอาเอาไปเลี้ยงที่บ้านหมดแล้วไม่รู้นะ เอ่อพยักหน้าด้วยเนี่ยมันรู้นะ แกะกันสนุกเพลิดเพลินบันเทิงใจ <laughs> ออกจากเขตแล้ว ลักษณะเป็นเป็นสังกะสีเป็นเหมือนกับกระต๊อบเล็กๆเนี่ยทุกคน แต่ สิ่งของภายในบ้านเชื่อไหมว่ามันไม่มีฝาแล้วนะยังตั้งอยู่แบบเกือบจะครบถ้วนนะ แต่ ผม แค่หยิบขึ้นมา ดูนะครับ หยิบขึ้นมาดู ไม่ได้คิดจะเอามันกลับบ้านหรือว่าเอาออกจากสถานที่ตรงนั้นเลยนะครับ ผีมันตัวนั้นเนี่ยมันก็ตามกลับถึงบ้านเลยนะทุกคนนะเกาะติดผมเลย ให้เห็นภาพด้วยนะครับให้เห็นหน้าเห็นตาครบเลยนะครับ เป็นผีปอบทุกคน ปอบอาคมเนี่ยปอบที่เกิดจากคนเล่นวิชาแล้วก็ น่าจะเสียชีวิตอยู่ที่นั่นนะฮะ แล้วก็ เฝ้ารอ ผมไม่รู้ว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรส่วนตัวของผมหรือเปล่านะทุกคนนะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะใช่เพราะว่า ถ้า ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยคงจะติดตามคนอื่นไปละหรือว่าไปทำร้ายทำลายคนอื่นไปละหรืออาจจะเคยทำแล้ว แล้วก็น่าจะ ไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นละ แต่ ส่วนตัวผมอะ เหมือนรอเวลาผมคิดเองนะว่าเขาเหมือนรอเวลามาเจอผม แล้วเขาก็ได้รับบุญกุศลจากการที่ผมบอกว่าผมจะบวช เพื่อแก้ไขสถานการณ์ตรงนั้น แล้วเขาก็ยอม เนี่ยลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลย นี่ก็แนะนำนะทุกคนนะ ถ้าไปเจอสถานที่อะไรแบบเนี้ยก็อย่าไปหยิบจับต้องสิ่งของภายในบ้าน ถ้าเราไม่รู้จัก คนคนนั้นนะ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่าเขา เป็นยังไงนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมมีเวลาผมก็จะเอาอาหารมาให้กับน้องหมาตรงนี้แหละ อ่าสี่ห้าตัวนะครับมีลูก ถ้าเกิดว่า มีตัวไหนถูกชะตาหรือว่าตัวไหนที่ คิดว่า มีความผูกพันกันเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอาไปเลี้ยงที่บ้าน แต่คิดว่าน่าจะได้สักตัวเดียวนะทุกคนเพราะว่าสถานที่ผมไม่มีเลย ยังอยู่บ้านเช่าอยู่เลยนะคุณนะกัปตันอ่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ตรงจุดนี้ก็สวัสดีครับ กดซับกระดิ่งให้ผมให้ผมด้วยนะครับผม อย่าลืม แต่ผมก็ลืมทุกทีอะลืมบอกทุกทีอะ สวัสดีครับ